โอเคนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตั้นแอบชอบ Mookyyy เหมือนเดิม วันนี้ก็มีคลิปน่ารักน่ารักของ Mookyyy ใน TikTok เหมือนเดิมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็เหมือนเดิมต้องขออนุญาต Mookyyy ก่อนว่าขออนุญาตเอาคลิปมาลงนะครับ เพราะว่าน่ารักจริงๆ ชอบตรงๆเลยว่าชอบ ตอนนี้ก็มีคลิปน่ารักน่ารักนะครับใน TikTok ที่น้องอายุประมาณ 15 นะ ต่อจากคลิปนั้นเลยแล้วกันเหมือนกัน แต่ว่าคลิปน้องเยอะมากก็เลยต้องถ่าย2เที่ยวนะ ถ่ายเที่ยวเดียวไม่หวังพูดไม่ไหวแน่ ยาวยาวมากเดี๋ยวคนดูจะเบื่อซะก่อนจะไปดูคลิปแรกกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะไปดูเลย น่ารักขนาดไหนปะ
น้องกับคนเหนือ
ดูดิ น่ารักมากเลย
คนเหนือจะแตกอ่ะ
คนเหนือนี่พูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวาน
อ่อนน้อมอ่อนหวานหมาที่บ้านยังนั่งประเพียบเห่าเลย
ตอนเด็กๆน่ารักมากจริงนะดัดฟัน น่ารักมาก
แสดงว่าหมาที่บ้านมันอ่อนน้อมอ่อนหวานนะกะ
สวยใส
บ่ใจอะรถ10 ล้อทับขามานะ
น่ารักมากตอนอายุ15นี่น่ารักมากเลยนะ แต่ตอนนี้ก็น่ารักนะ น่ารักกว่าเก่าอีก2เท่าเลยพูดตรงๆคลิปแรกก็จบไปแล้วนะ ไปดูคลิปที่2เลยดีกว่าได้ไม่เสียเวลา ดูคลิปนี้ยิ่งน่ารักเลยนะ สวยใสมากดูดิ ดูความน่ารักเลย ขอนั่งเงียบสักแป๊บได้ไหมเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ น่ารักทุกจุดเลย น่ารักมาก คลิปที่2ก็จบไปแล้วนะ หมดมีผมมีวันนี้มา9คลิปเลยนะ ดูคลิปที่3ก็เลยได้ไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเบื่อซะก่อน ไปดูดิน่ารักมากเลยอะ นี่ตอนอายุ15นะน่ารักมาก ดูดิ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าอาจจะช่องอื่นอาจจะไม่เอาไปลงกันนะ นี่ผมไปหามาเนี่ย อดหลับอดนอนเพื่อทุกคนแล้วก็ ชื่นชอบเขาด้วยนะเนี่ย อันนี้คลิปที่3จบแล้วนะ ดูคลิปที่4กันเลยดีกว่านี่น่ารักขนาดไหน ดูดิน่ารักมากเลยอะ เห็นไหมดูดิ อย่างนี้ไม่ผมชอบคงไม่ได้หรอก ก็ต้องชอบอย่างนี้แหละอ้าว จบแล้วนะ เดี๋ยวดูคลิปที่ต่อเลยดีกว่า คลิปอะไรอะไรอันน่ารักมากเลยนะ ดูคลิปนี้ดิ เห็นไหมโอ้โห นี่คลิป2ปีที่แล้วนะเนี่ย ใครไม่รู้อาจจะหาว่าเฮ้ยนี่คือใคร อาจจะจำไม่ได้หรือเปล่า นึกให้ดีก่อน ก็คือน้อง Mookyyy นั่นเอง เอาละเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลานะในคลิปนี้โอ้โห คลิปเดียวกันคล้ายๆเมื่อกี้นี้ ใส่เสื้อตัวเดียวกัน ดูดิ น่ารักมากเลยอะ เห็นไหม น่ารักมาก ดูดิ ยิ้มหวานมากเลยอะ นะจบไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อเลย จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวนั่งคุยนานอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะเบื่ออีก
เอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
ดูดิ โอ้โห
จะได้กล้าพูดว่า
น่ารักมาก
I love
ไม่ว่าจะทำผมทรงไหน
เธอบอกให้ดูเอาไว้คืนนี้ถ้าแฟนไม่มา
ใส่เสื้อแบบไหนก็น่ารักทุกอย่างเลยนะ ไม่มีที่ติเลยอะพูดตรงๆครับ
แต่ว่าตอนนี้ถึงตี 2ถ้าแฟนไม่มีจะอยากจะ
ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนน่ารักขนาดนี้เลย สำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะ ไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะ ดูดิ ดูดูดู น่าทำหัวเราะยังน่ารักมากเลยอะดูดิ น่ารักจริงๆนะเนี่ย เอาแหละ ก็วนเวียนมาถึงคลิปสุดท้ายเหมือนเดิมเนี่ยดูคลิปสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าน่ารักขนาดไหนนี่ดู
너 정
เห็นไหม
말
แต่นี่
쁘 다 이 쁘 다 니 까
น่ารักมากเลยอะ ดูดิ
왜 내 맘 있지 않 은 건 데 왜
เนี่ยคิ้วเนี่ย น่ารักจริง เอาละคลิปสุดท้ายก็จบไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนเด็กๆอย่างนี้ประมาณ คลิปที่ผมทำนี่จะมีประมาณ3คลิปของผมนะ แต่คลิปของตอนเด็กตอนเขาอายุ15นะครับผม ความน่ารักเขาอย่างนี้ผมจะมีอีกประมาณเกือบ2คลิปหรือ3คลิปนะเดี๋ยวรอติดตามรอดูกันด้วยล่ะ ชื่นชอบเหมือนเดิมผมไม่ทำคนอื่นหรอกผมทำแค่คนเดียว ทุกคนที่เพิ่งเบื่อผมก็สักก่อนแล้วล่ะช่วยกันดูเยอะๆ ช่วยกันแชร์เยอะๆสักวันหนึ่งผมอาจจะได้ไปเจอเขาได้ทำคลิปร่วมกับเขาก็ได้นะ ช่วยหน่อยนะครับผมขอบคุณมากนะ